จ้า
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ได้เว้ย
เดี๋ยวนะ เสียงอะไร
เว้ย
เสียงอะไร
เบียร์
เจ็ดหนึ่งห้าคือใครเจ็ดหนึ่งห้าคือใคร
เบียร์
เขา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 
ฮะ
เขาเองเขาเองเจ็ดหนึ่งห้า
อ๋ออ๋อโอเค
และไอ้ตึงติ้งตึงติ้งตึงติ้งนี่อะไรเนี่ย
มันไปแล้วเหรอ ตัวตัวสีขาวๆอ่ะ
ไอ้นี่คัดใครกันเนี่ย เฮ้ย
เจอใครแล้วใช่ไหม
เอ้าไอ้พัดตายไปแล้ว
เฮ้ย
เหี้ยแรงที่หายเลยต่อยทีเดียวกูบินเลย กดคันี่กดชิปเพื่ออะไรวะวิ่งเหรอ
ดังจังเลย
กดชิปวิ่งกด control กด
อ๋อมัน
ที่มันไล่
control
ชนะตา
กู
ย่อง
วิ่งไอ้เหี้ยเอ้ย
กู
เสียงดัง
ช่วยด้วยแม่งไล่กูเว้ยแม่งไล่กูอย่างแย่เลย
สามสามหนึ่งแปดนี่ใคร
เฮ้ยแม็กกดดีแม็ก
เฮ้ย ไอ้ปุ๊ก ไอ้ปุ๊ก ไอ้ปุ๊กพอดีปุ๊กพอดี
มันไม่ตามกูมาเหรอ
มา
มันตามกู
โอเคกูมารับแม็กละ
ฟุกช่วยกูด้วยสามหนึ่งแปดช่วยด้วยสามหนึ่งแปด
มาละ อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมึงลากมาทางนี้ทำไมเนี่ย
นี่ไอ้พัด นี่พัด นี่พัด
โอเคอยู่ครบสี่คนใช่ไหมไปออกเดินทาง
สี่คนละสี่คนละ
ไม่เอาคนอื่นนะ
มีคัสตาร์ดยี่สิบห้าชิ้นเลย ได้เดี๋ยวกูเดินเดี๋ยวกูเดินนำเอง
โอเค
แต่มา
อ่ะฮะ
ตามตัวสีเขียวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดินคู่ไปกับไอเบียร์
เอ้ยไอ้พวกเดินคุมหลังเลยก็ได้เพราะว่าถ้าแบบเปิด
อ่าได้
ตรงนี้ไม่มี ก็แบบกูรู้ว่าไอ้แม็กมันกลัวมันไม่กล้าอยู่ข้างหลังแน่นอนเลย
ที่ขวาที่ขวาเข้าใน mission
มันเอาไว้ใช้กลางคืนไง แต่นี้มันด่ากลางวัน
ใครไม่น่ากลัวเท่าไหร่กลางวันอ่ะ
เอากล้องฟาดหน้าได้ไหม
กล้องมาใช้ในตอนคือ
แล้วถ้าถ้า ถ้าเป็นถ้ำด่านกลางวันนะ
ไม่มีเว้ยถ้าไม่มีกลางวันไม่มี
จะเป็นยังไงวะ
นี่ไงข้างหน้าตัวแม่เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเหรอ
ไหนวะ
แถวนี้เงียบอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ตรงนี้ไปไหนได้บ้างเนี่ย
ไปไหนไม่ได้เลย
ตันเลยวะ ตึงตึงตึงนี่วิ่งเลยนะ
เดินเดินไปหามันจะได้ไหมเนี่ย
เสียงเสียงลำโพงกูไม่ได้เปิดดัง
ลูกน้ำนี่ฟุกตรงนี้กูไม่กล้าไปว่ะ
ก็เลยไม่รู้กูเลยไม่รู้
อ้อมอ้อมอ้อมไปทางเก่าไหมอ้อมไปทางเก่าไหม
กลับทางเก่าเหอะ เออทางเก่าทางเก่า
ระวังมันจ้ำสแกร์โผล่หน้ามาตรงนั้นนะเบียร์
<laughs> มุมตึกมุมตึก
ไงมาเร็วรีบๆมาไม่จะเดินมาไม่เร็วเร็ว เร็วไปไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อเห็นละ
รัน
รัน
ไอ้คัสตาร์ดเลยคัสตาร์ดเลยชิ้นหนึ่ง
ไอ้กระต่าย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 
โอเก็บไม่
อ๋อเก็บคาตาดเหรอให้เก็บคาตาดใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ใช่ภารกิจคือเก็บคัตตาร์ดให้ครบเลย
หาหาหาใช่ใช่ แถวนี้มีไหม ไม่มีว่ะ อุ้ยหืมขึ้นไม่ได้
แถวนี้มีอีกปะวะ
โอ้เป็นคือเป็นแนว first person ด้วยไงแย่ first person ด้วย
นั่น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  ตรงนี้มีทางไปอยู่
มีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเจอถ้าเจอพวกบันไดว่าทางเฉียงให้กระโดดขึ้นมาจะได้ไงมันจะได้ขึ้นมาไว
โอ้ย
เฮ้ย
เยอะ
วิ่งชน
ตก ตกใจหมดเลย
มันกำลังขึ้นมาแล้วระวังมันกำลังขึ้นมาเว้ยรีบๆมามันกำลังขึ้นมาเว้ย
ไหนวะ
เอ้เหมือนมันรู้นะว่าเราอยู่ตรงไหนว่าจะมันจะค่อยๆเดินมาหาเราจนกว่ามันจะมองเห็นเราแล้วค่อยวิ่งอ่ะ
ไหนวะไหนวะทำไมไม่เห็น
อ๋อนั่นนั่นมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
มาแล้วมาแล้ว
ไปไปตามมาตามมา
แล้วไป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 
เฮ้ยเป็นผีที่มีสมองเหรอวะเนี่ยโอ้โหอัจฉริยะว่ะ
ไหนวะทำไมกูไม่เห็นวะ เฮ้ยโอ้ทำไมเราไม่เอาถ้วยไปตักคัสตาร์ดตรงนั้นวะ
เฮ้ยนั่นไงคาตาชิ้นหนึ่ง ด้านล่างด้านล่าง
ไหน
เดี๋ยวกูไปเก็บก่อน
ไหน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 
ไหนวะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
เก็บไปแล้วไม่ต้องห่วงกูไม่เป็นไรหรอกกูไม่ได้กลัว
ไอเบียร์มันกำลังเดินลงมามันกำลังเดินมันกำลังเดินมา
เลยมา
ไหนวะทำไมกูไม่เห็นวะ
อะไร
นั่นน่ะนั่นน่ะ
กูเก็บไปแล้วกูเก็บไปแล้ว
คัดตัด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว มันเดินขึ้นบันไดไปแล้วนะ
เนี่ยคัดตัด
เราเราหลงกับไอ้ฟุกแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยคัดตัดอีกชิ้น
อ้าวได้แล้วสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้ว
เหลือสิบเอ็ด หูไวตาไว
โอเคกูกูเจออีกอันกูเจออีกอัน
ไม่ต้องหูไวก็ได้ตาไวก็พอ
สิบ ใช่ตาไวพอละ
ฟุกมาไหมอยู่ไหนน่ะอ๋อเจอไอ้ฟุกแล้ว
อ่า
ว่าเจอผีแล้วด้วย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ฟุกลงมาไปหาผีกันคัตตาอยู่แถวนั้นแหละ
แล้วคัสตาร์ดอะไม่หาแล้วเหรอ
หาคัตตาไง
เออคัตตาไม่หันคัตตาไม่หากันหรอวะ
ไอ้
ผีผีอยู่ไหนวะเบียร์ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
ให้เราเหลือชิ้นเดียวก่อนอ่ะ
นั่นไหนเห็นไหม
หาอยู่ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจออะไร
กำลังเดินลงมาเว้ย
อ๋อเห็นละเห็นละ
ยังไม่เจออะไร
<laughs> มันกำลังเดินลงมา
ไหนวะ
แต่คัตตาอยู่ในโรงงานเนี่ยที่เราไม่ได้เข้าอ่ะแล้วผีมันเดินเฝ้าอยู่เว้ย
อ๋อเห็นละ
เข้าหน้าต่างได้ไหมเนี่ยเข้าหน้าต่างแบบ พับจี เผื่อเข้าหน้าต่าง
เดินเฝ้ารัวๆเลยว่ะ
เออลองลองไป เอ้ยเดี๋ยวให้ไอ้แม็กกับไอ้ฮัทยืนเฝ้าอยู่ข้างนอกนะมาดูว่ามันมาหรือยังแถมกูกูเข้าไปข้างในโอเค
อ่าฮะ
โอเค กันหน้าให้
อ่ะเดี๋ยวกูเข้าไปกับมึงนะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วอะ
มันอยู่ข้างนอกโกดัง
อยู่ข้างนอกถ้ามันเดินมาเมื่อไหร่ก็บอกกูด้วยนะจะได้วิ่งออกมาทันจะได้ไม่ตาย
คัสตาร์ดละ
เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
ก็เจอแล้วเจอเจออันสุดท้ายแล้วเจออันสุดท้ายแล้ว
นะเจอแล้ว
เย
เออ
โอเคจริง
่
โอ้ยเจอแบบนี้ง่ายตอนนี้ผีหายไปแล้ว
โอเค connecting เหมือนกัน
โอ้ยอะไรเนี่ย
เออโหด่านฮะกูสามเก้าห้า
เฮ้ยทับเลยนะ
กูหกสองหก
กูหกเจ็ด
โหมืด
หกเจ็ดสามหกเจ็ดสาม
มืดไอสัตว์มืดมิด แล้วเปิด night vision เลยอ่ะ
ไอ้สองหกนั่นใครอ่ะ
อื้อ
กูสามเก้าห้า
โอเคตายไปแล้วใช่ไหม
มันอยู่กับมึงเหรอเบียร์
สิบเก้า
หกสองหกคือใครหกสองหกคือใคร
กูหกสองหกนะ กูเองกูเอง
เขาร้อยหนึ่ง ไอ้หก
กูสามเก้าห้านะ
เฮ้ย
แม็กสวัสดี <laughs> มึงจะตกใจกูเหรอ
ทำเลยนะ ไอ้เบียร์
นะวิ่งหา
ซ้ายกูแยกขวากูแยกซ้ายนะมึงไปขวาแยกซ้ายนะ
วิ่งรวมๆกันดิ
อ่ารวมกันใช่ไหม
โอ้แยกเยอะมากแยกเยอะอะ แยกคนเยอะเลยเว้ย
สามเก้าห้าคือใครวะ
สามเก้าห้ากูเองกูเองกูเอง
ไปวิ่งรวมกันไว้จะได้ไม่น่ากลัว
เอ้ยมีเสียงอะไร
มันต้องเป็นด่านนี้ด้วยวะ
อืม ตัน
ทำไมต้องเป็นพี่ก้ามด้วยวะเบียร์
อ้าวแล้วสิบแปด
ไอ้ตรงนั้นก็มีคัสตาร์ด
เสียงไม่เหมือนไม่ได้
ให้เขาถอดหูฟังเล่นไหม
กูไม่ไว้ใจเลยเสียง เสียงกูไม่ไว้ใจเลยวะ
ไอ้พัดแยกเพื่อนแล้วเหรอวะ
เดี๋ยว แม็กวิ่ง
ว้ายมึงตามกูมาแล้ว เว้ย ไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลยน้ำไส้
พัดโดนเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยหวัดดีหวัดดี
สวัสดีสวัสดี
เอานี่ใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งตรงหน้ากูเลยกูวิ่ง
สวัสดีสวัสดี
เอา
มา
นี่ใคร
ไปลงลงกันแล้วลงกันแล้ว
มันยังตามอยู่ปะวะ
แม็ก แม็กเมื่อกี้เห็นไหม
ฮะไม่ชัด แต่ที่รู้คือไอ้ฟุกวิ่งเขาก็วิ่งอะ
กูกดวิ่งเลยเมื่อกี้กูเห็นอะไรตามหลังแวบๆไอ้เหี้ย
พี่ก้าม
เฮ้ยตรงตรงนั้นมีคัสตาร์ดตรงนั้นมีคัสตาร์ด
ใช่พี่ก้าม วะ
ไอ้พัดดูทางนู้นเลยดิ
โคตรเกลียดแบบนี้เลยเว้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูย่องไปเช็คให้กูจะพีชีพเอง
กูกูเช็คขวากูเช็คขวากูเช็คขวา
เคลียร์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 
ข้างหลังมึงไม่มีเช็คเช็คเช็ค
เคลียร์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 หมดเคลียร์หมด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เหมือนกันเคลียร์เหมือนกัน
แล้วมันหายไปไหนแล้ววะ
ขึ้นบนไหมขึ้นบน
ไปขึ้นบนขึ้นบน
อ่ะ
ไปหาเห็ดทีโม่กัน
ซ้าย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 เคลียร์ เดี๋ยวแยกต้องบอกหมดอะแยกใครเคลียร์ไหนเคลียร์ไม่เคลียร์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวงาน
ทำไมต้องเป็นพี่ก้ามด้วยทำไมต้องเป็นแบบนี้วะไอ้เบียร์
มันหล่อมันหล่อเหลาหน้าตาหล่อเหลาดีกูชอบ
เอ้ยซ้ายเอ้ย
เคลียร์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 
ซ้ายซ้ายเคลียร์นะซ้ายเคลียร์ซ้ายขวาซ้ายเคลียร์อยู่ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด ไม่กูไม่ไว้ใจแยกหน้าเลยอะ
เดี๋ยวกูกูเช็คให้กูกูเปิดเอง ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เดินตรงไปอย่างเดียวเลย ทีม
เออตรงเนี้ยเห็ดทีโม่
ซ้ายเคลียร์
เคลียร์เคลียร์
ขวา เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไปโหลดโปรมาใช้ไหมมองเห็นผีอ่ะ
เคลียร์ อาจจะน่ากลัวกว่าเดิมก็ได้นะ
มันไม่มัน ไอ้กูโดนติดอะไรวะ
เฮ้ยตรงตรงตรงนี้มีคัสตาร์ดตรงนี้มีคัสตาร์ด
ไหน อ๋อไปเก็บเลย
โอ้ย
สิบเอ็ดแล้วเหลือสิบเอ็ด
ไอ้คริสตัลแห่งความหลังนี่แก้วอะ
เออ
เขาไม่ค่อยไว้เขาไม่ค่อยไว้ใจไอ้แบบอย่างนี้เท่าไหร่เลยเนี่ย
เคลียร์นะ กูเช็คให้กูเช็คให้เคลียร์อยู่ยังเคลียร์อยู่ยังเคลียร์อยู่ยังเคลียร์อยู่กูเช็คให้
ห้องโถงไม่มีอะไรเคลียร์แล้ว
โอ้โถงนี้ไอ้ยาอันนี้น่ากลัว
ถงถงนี้มันตันนะเว้ยระวังนะ
คือมันไม่ไว้ใจอ่ะเข้าใจว่ามันไม่มีความไว้ใจ
ออกมาดีกว่าเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าแล้วเว้ย
เฮ้ย
เหี้ยอยู่ข้างหน้าตันตันนี่เหี้ยตัน
ตายตาย ไม่ตายห้องโถงแน่ๆแล้วเว้ย
เอาเรียบร้อยตายหมด
มันมันเดินมาแล้วมันเดินมา
พี่ก้าว
เอาไปไหน
แย่ตายในห้องโถงแน่ๆเลย
ไปไหนวะ
มันมันมันเลี้ยวไปไหนไม่รู้อยากให้อวยพรทุกคนนั่งสวดมนต์นะภาวนาพระเจ้าแล้วอยากให้มันเข้ามาในห้องนี้เว้ย
โอมอนันตปัจเชเยอปติเทเท
เฮ้ยไม่ต้องห่วงกูล่อเองกูตายคนเดียวพอกูไปกูล่อเองกูล่อเอง
ไม่เป็นไรมันมันน่าจะไปแล้วแหละ
เฮ้ยเอาเอาเรื่องวะ
โหใจกล้าว่ะ
เออมันน่าจะไปแล้วแหละมัน
ไม่ใช่มันรอดักเราอยู่หน้าห้องนะเว้ย
มันไม่วิ่งอยู่ที่เดิมอยู่แล้ว
ไปกันพัดดูคนละฝั่ง
ไปเฮ้ยมันมาลงหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
อย่างแย่
กูกูจูออกได้กูจูออกได้กูจูออกมาแล้วกูจูออกมาแล้ว
โอ้ยกระโดดเลย
เฮ้ยมาตามเขาเลยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันยืนจ้องหน้าเขาอยู่เว้ยแต่เขาบัก user อยู่บนหิน ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้แม็กไอ้ไม่เห็นกูป่ะแม็กไม่เห็นกูป่ะ
ที่ไหนวะ
สามเก้าห้าคือใครสามเก้าห้าพัดใช่ปะ
ได้กูเองกูเอง
เฮ้ยมันยืนจ้องหน้าเขาอยู่ไม่เป็นไรหาเลยหาเลยหาเลย
ถ้ากูลงไปอยากวิ่งตามกูก็ได้นะเว้ย
โอเค
ชั้น
กู
เหลือ
บนปะ
ไม่อยู่ข้างบนแน่เลย
อันเดียวอ่ะ
ให้อยู่ใกล้ๆกับผีอ่ะไปไปไปขึ้นไปข้างบน
ใกล้ๆกับผีอะไรอ่ะเขาก็อยู่ใกล้กับผีเลยแหละ
อะไรข้างบนเราเราโดนผีไล่ก่อนที่จะเราได้สำรวจไง
เขายืนจ้องหน้ากับมันอยู่เนี่ย
หน้าตามันน่ารักใช่ไหมล่ะก็รู้หรอกนะ
ยิ้มดิยิ้มยิ้มยิ้ม อยากบันเทิงไหมล่ะเดี๋ยวเขาโดดลงไปฆ่าตัวตายเลย
เดี๋ยวให้หาเดี๋ยวให้เจอชิ้นสุดท้ายก่อนแล้วค่อยบันเทิง
เออ
เฮ้ยพอเจอพอเจอปุ๊บผีมันจะวาร์ปหายไปเลยเว้ย
โอ้
นี่ไงผีวาร์ป
อ้าวเจอหมดแล้วเหรอสวย
เนี่ยผีผีวาร์ปหายไปแล้ว
อ่ะจะเห็นแล้ว
เอาสวัสดีเบียร์
เออแบบกว้างดีว่ะชอบ
เอาเก้าสี่เก้าสี่
อันนี้แบบใหญ่ไงเฮ้ยถ้าโดดลงไปข้างล่างจะเป็นอะไรปะวะ
ลองดูดิ
ปานเนี่ย
อาจจะเจอ
เอ้
ว้าย
ของดีนะ
ย
ตาย ที่ตายกันสามคนเลยเว้ย
ตัวไหล เหี้ยไหล
ให้บ่อน้ำไม่ค่อย
เหี้ยตัวไหล
หัวนะถึงความตาย
ปาน
เบรกแตกไอ้เหี้ยเมื่อกี้เบรกแตก
มึงมาดู มึงมาดู เอาหายไปแล้วอ่ะ
ศพอ่ะ
เมื่อกี้เบรกแตก
แล้วมันเป็นตัวอะไรวะแมปเนี้ย
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
โอ้ยเหี้ยทางแคบสัตว์เอ้ยจะกระต่าย
ใช่ตอนที่เราไปเล่นยิงกัน
เออ
นี่โอ้ยตกใจ
ปะ
ไอ้เหี้ยแม่งมาก็ไม่บอกกูเลย
ฮะมันมาเหรอตัวอะไร
ไม่ ไม่รู้ใครเดินมาหากูเมื่อกี้กูตกใจแต่มันมีคนแบบ
เฮ้ยเขาเห็นแล้วข้างล่างข้างล่างเพื่อนข้างล่างถือมีดเลยหุ่นยนต์
ฮะ
เฮ้ยโอ้
อ๋อหุ่นยนต์
เท่จังเลย
ไอหมวกไอ้นะโอ้โหอย่างเท่เลยเว้ย
โว้
หุ่นยนต์
โว้
ใส่บอกใส่บอก ไปเราจะสำรวจจากข้างบนก่อนเว้ย
เขาจะเดินบนกำแพงเนี่ยแหละแล้วก็ดูมันไปเรื่อยๆ
เอ็มไปไหนแล้ววะ
ก็ด้านน่ะเดินอยู่ตรงนั้น
อยู่ที่เดิมเลยอ้าว
เอา
อ๋อมันยังอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ตา ตา
เอาตายได้ไงอ่ะ
โดดลงมาเจ็บตูดเจ็บขาตายเฮ้ยผีคุณผีครับคุณผี
สวัสดีคุณผีเป็นไงบ้างเบียร์สถานการณ์บอกด้วยนะเป็นสถานการณ์เป็นไงบอก
เฮ้ย ตัวพี่อย่างสวยเลยเว้ย
เฮ้ยมันวิ่ง
เฮ้ยมึงรู้จักตายเหี่ยวมีฮอกว่ะ
ไอ้ผีมันวิ่งอย่างสวยเลยเว้ย
แล้วเพลงแล้วเสียงทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
อย่างนี้กับแบบว่าเครื่องเครื่องระเบิดนิวเคลียร์ไอ้สัตว์
ไปหาไปหาอีกฝั่งกัน
มันเดิน
ไอเบียร์โดนมีฮอกปาดคอตายแล้วเนี่ย
มันเดินออกไปข้างนอกแล้วอ่ะ
หากันอีกฝั่ง แยกสองทีม
เอื้อ
ทีมละสองคน
อ้าวเขาตาย
สาม อ้าว
โดดลงหลังคาไม่ได้
เจอรัวๆเลย
ว้ายตกโอ้ยไม่ตายโอเค
โดดขึ้นหลังคาไม่ได้วะเนี่ย
เพื่อนมันท
ตกสูงไม่ได้มีบาดเจ็บ
ไม่ไม่เมื่อกี้เขาแค่อยู่บนรั้วกำแพงแล้วจะโดดลงหลังคาข้างบนเนี่ยแต่มันตายเลยเอื้อตายอีกแล้ว
มันห้ามโดดเปล่า
เอาแย่
ำเอออาจจะเป็นเขตต้องห้ามนะ ตอนนี้มันอยู่ไหนอ่ะ
หาอยู่เนี่ย
ไม่รู้ดิ มันเดินออกไปทางประตูข้างนอกอะตรงเราเกิดอะมันจะมีประตูออกไปข้างนอกอะ
เคลียร์
เบียร์ตายอีกแล้ว
ทำไมวะเบียร์ตกอะ
เออ
ผมแบบมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มาก
อุ้ย
สวัสดี
อีกแล้ว
ใครสามหนึ่งหนึ่งหันมาทางซ้ายหน่อย
กูกูกู
ว้าย
เป็นไงบ้าง
เขาเกิดมาเขาพอเขาเกิดปุ๊บมันวิ่งผ่านหน้าเขาไปมันกำลังเดินขึ้นบันได
ว้าย
มันกำลังจะเดินขึ้นบันได
บันไดไหนวะ
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
ไอ้บันไดทางที่เราเกิดแล้วกำลังขึ้นอ่ะ
อ๋อเห็นละ เห็นละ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 
โอ้ว้าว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  เลยข้างนอกไม่มีคาตาดเลยเว้ยข้างนอกไม่เคยเจอเลย
ไม่มี เขาดูอยู่บนที่
เฮ้ย
แล้วมันอยู่ใน
สูงสูง
กำลังกลับขึ้นไปกำลังกลับขึ้นไปกำลังกลับขึ้นไป
ปราสาท
เขาดูอยู่บนที่สูงสูงอะมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ตอนนี้ไม่ไม่มีข้อมูลของมันเลย
สวัสดีฟุกฟุกเห็นป่ะเห็นเขาป่ะเห็นเขาป่ะฟุกกับเบียร์
เห็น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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว งั้นแถวนี้ไม่มีแล้วเว้ยลองห้องนี้สูงนี้เคลียร์แล้วไป
เออ
กำลังดูจากข้างบนให้
หาโถงนี้ก่อนแล้วกันนั่นไง
อะไรผีใช่ไหม
มันเป็นหุ่นยนต์มันไม่ใช่ผีเว้ยเฮ้ยตรงนี้เราเข้าไปยังว่าตรงที่มันผีมันออกมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะยังไม่เคยเข้าไปเข้าตามผีไปลุกลุก
<laughs> มันดูเหมือนคิดสั้นยังไงไม่รู้อะ
ว้ย แต่ว่าอยู่หลังคาบ้านไม่ได้
ยังไม่เคยเข้ายังไม่เคยเข้า
กูอยู่หลังคาไม่ได้
ในคัสตาร์ดผีมา
ไปแล้ว วิ่ง <laughs> มึงเจอเอ็กซ์เบอร์แหละ
วิ่ง
พัดจุกอยู่พัดจุก
เฮ้ยเฮ้ยไปไปเราไปเล่นกับผีกันเถอะนะ
ใครจุกอยู่อ่ะพัดพัดจุกอยู่อ่ะ
เราวิ่งผียังสวยเลยเว้ย
วิ่ง
จุกอยู่กูจุกอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาคัสตาร์ดข้างในห้องแล้วกัน
ตามกูเปล่าตามกูเปล่า
ชวิง ชวิง
ไม่เจอว่ะไม่ตามกูไม่เจอละ
เฮ้ยตรงนี้มีอีกอันนึง
เฮ้ยมันมาหาเขาแล้วเว้ย
กูเก็บเลยเดี๋ยวกูออกข้างนอกหนีรอแล้ว
มันมาหาเขาแล้วเว้ย
โอเคเก็บละ
เฮ้ยเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
อันเดียวอีกอันเดียว
วิ่ง
วิ่ง
run
ไปไปไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
ชวิง
run
เดี๋ยวกูอยากยืนยันตำแหน่งมันมากเลยอะ
ใช่
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไหนไหน
อยากกระโดดดูดิจะเห็นดาบอยู่อ่ะ
อ๋อเห็นแล้วมันกำลังมาทางนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นเราก็แค่สวนทางกับมัน
เฮ้ย เหี้ยหมด
เอ้ยปราสาทก็ซับซ้อนจริงๆเลย
แบบมันใหญ่แล้วมันเหมือนกันไปหมดเลย <laughs> ไม่รู้ว่าตรงไหนเคยไอ้นี่แล้วบ้าง
อันไหนเคยมาแล้วอ่ะ
อืมต้องค่อยๆหาทีละหอคอยเลยเนี่ย
ไม่งั้นจะหาแล้วมั้ง
เออตอนนี้ก็มีตรงไหนกระโดดขึ้นหมดเลยอะ
อยากหาตำแหน่งมันอยู่นะ
แค่กระโดดเดี๋ยวก็เห็นมันเองอ่ะ
เคลียร์แถวนี้เคลียร์อยู่
เออใช่แถวนี้เคลียร์เลย
เรามากันสี่คนทำไมเราต้องกลัวมัน
ว้ายเหี้ย
ทำไมเราต้องกลัวมันวะทำไมเราไม่เป็นลุมมันเลยวะ
มึงก็ไปดิ
แอนเบียร์อยู่ไหนกูต้องถามงี้ดีกว่า
มันอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นไม่เห็นแล้วอ่ะ
เอออันนี้หาไม่เจอจริงๆน่าจะอยู่ใกล้ๆคัตตาร์ดอะ
เนี่ยอยู่นี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อืม
ถึงเหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ว้าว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 ไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลยโว้
ไม่ใช่คาตาดผี
อาจจะอยู่ใกล้ๆคัสตาร์ดนะ
ผีสัตว์ยังมาหามันมายัง
หอหอหอคอยนั้นเราอาจจะยังไม่ได้สำรวจก็ได้
เออไหนกูรอมันออกมาเนี่ยเนี่ยผีออกมาแล้วไปไปเข้าเข้าเข้าขอบคุณนะครับคุณผี
เออใช่
เดินไปสิ เดิน
<laughs> ถ้ามันหันกลับมานะเขาวิ่งนะบอกไว้ก่อน
มาดิครับ
เออหันหลังมาปุ๊บเยี่ยมวิ่ง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปละ
แยกแยกไอ้สัตว์แยก
ไป ละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูอ้อมไปอีกฝั่งนึงเดี๋ยวกูอ้อมไปอีกฝั่งนึง
แยกไอ้เหี้ยแยก
เฮ้ย
ให้กูก็ ความคิดเดียวกับกูเลยเบียร์
เป็นไงบ้างขอถามสุขภาพหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่
สบายดีครับอ้อมไปอีกฝั่ง
ต้องไปดูข้างบนนะ
เออ
ไอ้เหี้ยเงียบเงียบแท้ไอ้สัตว์
ไม่มีอ๋อมีมีมีนี่ไง
สวย
เออสวย
ไอ้คุณผีที่เรากลัวเหรอเนี่ย
โอ้ชิ้นสุดท้าย เอ้ย
<laughs>